สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับความเข้มงวดในวินัยสงฆ์แล้วก็เอ่อประเด็นเรื่องข้อกฎหมายที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสอนธรรมะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เอ่อมีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน เราจะมาเจาะลึกจากมุมมองของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก แล้วก็ความคิดเห็นของอาจารย์เบียร์สรณัฐที่มีต่อเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ รวมถึงข้อกังวลเรื่องกฎหมายด้วยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือ อยากจะลองมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญดูนะครับทำความเข้าใจว่าเออจุดยืนเรื่องข้อวัดปฏิบัติของพระสงฆ์จริง ๆ เป็นยังไง มีความท้าทายอะไรบ้างในการรักษาวินัย
แล้วก็มีความกังวลเรื่องการใช้กฎหมายเข้ามาเกี่ยวกับการสอนศาสนาแบบไหนยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
ถ้าเริ่มจากฝั่งของหลวงพ่ออินทวายก่อนนะคะ ท่านเอ่อค่อนข้างจะเด็ดขาดมากๆเลยค่ะ ท่านประกาศชัดเจนเลยว่า ถ้าหากมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในวัดป่านาคำน้อย แล้วเรื่องไปถึงหูท่านเนี่ย ท่านจะไล่พระออกหมดวัดเลยนะคะ
การที่ท่านจริงจังมาก
จริงจังมากค่ะ ท่านมองเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพระในวัดเลยนะคะ คือต้องคอยสอดส่องดูแลกัน ตักเตือนกันเองทันทีเลย ถ้าเห็นใครทำอะไรที่มันแบบว่าผิดแปลกไปหรือออกนอกลู่นอกทางพระธรรมวินัย
ๆ ห้ามเกรงใจกันว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ห้ามเกรงใจกิเลส หรือถ้าแบบไม่กล้าเตือนจริง ๆ ก็ต้องมารายงานท่านซึ่งเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็มีประเด็นที่ท่านเน้นมากๆ คือ ห้ามพระจับเงินเด็ดขาด หรือว่ามีเงินเก็บไว้ในกุฏิ ถ้าเจอคือไล่ออกทันที
ทันทีเลย แม้จะอยู่ในช่วงเข้าพรรษา
ใช่ค่ะ แม้จะอยู่ในพรรษาก็ตาม อันนี้ท่านชัดเจนมาก
ครับ การห้ามพระจับเงินนี้จริง ๆ ก็เป็นวินัยพื้นฐานอยู่แล้ว แต่การบังคับใช้แบบ เออเข้มงวดทันทีแบบนี้ก็สะท้อนจุดยืนที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านเปรียบเทียบด้วยนะคะว่า การไล่พระที่ไม่ดีออกไปเนี่ย ก็เหมือนกับการที่ท่านไล่กิเลส คือพวกราคะ โทสะ โมหะออกจากใจท่านเอง
อ๋อ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
ค่ะ แต่ท่านก็ย้ำนะคะว่าที่ท่านตำหนิเนี่ย ท่านตำหนิความชั่ว ตำหนิกิเลส การกระทำที่ไม่ดีที่มันสร้างความเสียหาย ไม่ได้เจาะจงตัวพระรูปใดรูปหนึ่ง หรือพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว อันนั้นไม่ใช่เป้าหมาย
เข้าใจครับ คือเน้นที่การกระทำและความบริสุทธิ์ของส่วนรวม เป็นหลัก ทีนี้พอมาฟังมุมมองของอาจารย์เบียร์บ้าง ท่านมองเรื่องความเข้มงวดของหลวงพ่ออินทวายยังไงบ้างครับ
อาจารย์เบียร์จริง ๆ ท่านเห็นด้วยนะคะ ในหลักการที่หลวงพ่ออินทวายจัดการกับพระที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมอะค่ะ ท่านมองว่ามันก็ตรงไปตรงมาตามหลักธรรมวินัย ไม่ใช่เรื่องของการเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือเป็นการพูดตามสัจจะตามความจริง
อืมหือ แต่เหมือนจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เบียร์ดูจะแบบว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย คือเรื่องการจะออกกฎหมายควบคุมการสอนธรรมะ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้อาจารย์เบียร์คัดค้านชัดเจนมาก หนักแน่นเลย กับแนวคิดที่จะออกกฎหมายมาเอาผิดคนที่สอนธรรมะผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎก
เอ๊ะ ทำไมท่านถึงคัดค้านขนาดนั้นล่ะครับ ฟังดูเผินๆ เหมือนจะเป็นการปกป้องหลักคำสอนหรือเปล่า
ท่านให้เหตุผลไว้หลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกเลยคือท่านกลัวว่ากฎหมายเนี่ยมันจะไปลงโทษคนสอน โดยที่ไม่ดูเจตนา คือบางทีอาจจะมีคนที่สอนพลาดไปโดยไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ หรือบางคนที่เขามีความเข้าใจ หรือมีการตีความที่แตกต่างออกไปบ้าง ก็อาจจะโดนผลกระทบไปด้วย
อ๋อ ครับครับเข้าใจได้
ข้อ สอง คือท่านมองว่ามันอาจจะกลายเป็นการไปปิดกั้นความหลากหลายในการสอนธรรมะนะคะ เพราะว่าพุทธศาสนาบ้านเราก็มีหลายแนวทาง อย่างสายพระป่าที่ท่านเน้นสอนจากประสบการณ์ปฏิบัติ หรือที่เรียกว่าวิปัสสนาธุระนะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงตามตำรา หรือคันธธุระแบบเป๊ะๆทุกตัวอักษรเสมอไป กฎหมายลักษณะนี้อาจจะทำให้แนวทางปฏิบัติที่เน้นประสบการณ์จริงแบบนี้อยู่ไม่ได้
อ๋อ เข้าใจประเด็นแล้วครับ คือการสอนมันมีทั้งแบบที่เน้นตำรา กับแบบที่เน้นการปฏิบัติจริง ซึ่งอาจจะมีวิธีการนำเสนอหรือการตีความที่ต่างกันได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อ สาม อาจารย์เบียร์ชี้ให้เห็นถึงความย้อนแย้งในทางปฏิบัติเหมือนกัน ท่านยกตัวอย่างกรณีพระผู้ใหญ่บางรูปนะคะ ที่แบบเชี่ยวชาญตำรามากๆ มีความรู้สูงส่งเลย แต่สุดท้ายกลับประพฤติผิดร้ายแรง อย่างเช่นการเสพเมถุน ซึ่งเป็นความผิดระดับปาราชิก
ปาราชิกนี่คือเอ่อความผิดร้ายแรงสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ร้ายแรงที่สุดทำให้ต้องขาดจากการเป็นพระไปเลย ซึ่งเรื่องนี้มันก็แสดงให้เห็นว่า แค่ความรู้ในตำราเยอะๆเนี่ย มันไม่ได้การันตีว่าการปฏิบัติจะดีเสมอไป
อืม ประเด็นเรื่องเจตนาการตีความกับการปฏิบัตินี่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ และอาจารย์เบียร์ท่านเสนอทางออกไว้ว่ายังไงตั้งครับ
ท่านเสนอว่าจริงๆ ควรจะเน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาด หรือการทำความเข้าใจเจตนาของผู้สอนให้มากขึ้น มากกว่าที่จะรีบใช้กฎหมายมาตัดสินถูกผิดในเรื่องการสอนธรรมะที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปบ้าง
ครับผม
แต่แต่ต้องแยกกันนะคะ ท่านย้ำชัดเจนว่าถ้าเป็นกรณีพระที่ทำผิดร้ายแรงถึงขั้นปาราชิก อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นต้องจัดการตามกฎหมายบ้านเมืองและพระวินัยอย่างเด็ดขาดอยู่แล้ว มันคนละกรณีกัน
ชัดเจนครับ คือแยกเรื่องความผิดทางวินัยที่มันร้ายแรงจริง ๆ ออกจากเรื่องความคลาดเคลื่อนหรือการตีความในการสอนธรรมะ
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ คือเราจะเห็นภาพความพยายามที่จะรักษาความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย จากภายในองค์กรสงฆ์เอง อย่างแนวทางของหลวงพ่ออินทวาย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความกังวล หรือการถกเถียงถึงวิธีการที่จะรับมือกับความท้าทายจากภายนอก โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการใช้กฎหมายเข้ามาควบคุมเนื้อหาคำสอนทางศาสนา ซึ่งเป็นมุมมองข้อกังวลของอาจารย์เบียร์ มันสะท้อนความตึงเครียดเหมือนกันนะคะ ระหว่างการรักษาแก่นเดิมกับการปรับตัวในโลกปัจจุบัน
เป็นประเด็นที่ท้าทายมาก ๆ จริง ๆ ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะมีคำถาม ทิ้งไว้ให้เราลองไปขบคิดกันดูว่า เออ แล้วชุมชนชาวพุทธเองเนี่ย จะหาจุดสมดุลได้อย่างไร ระหว่างการที่ต้องรักษาความถูกต้อง ความเคร่งครัดของวินัยและคำสอนดั้งเดิม กับการที่ต้องเผชิญหน้ากับบริบทของกฎหมายบ้านเมือง หรือความคาดหวังของสังคมสมัยใหม่ ซึ่งมันก็มีความเห็นการตีความหลักธรรมที่หลากหลายมาก ๆ เลยในปัจจุบันนี้ จะอยู่ร่วมกันยังไงให้มันลงตัว อันนี้น่าคิดครับ